สวัสดีค่ะ คลิปนี้ออกมาเล่าให้สายมูฟังกันนิดหนึ่ง สายมูต้องฟังนะคะ คลิปอาจจะยาวนิดหนึ่ง สายมู สายธรรม สายเชื่อเรื่องกรรม สายคนที่มีเคราะห์มีกรรมมากๆ มีเจ้ากรรมนายเวรมากๆ ชีวิตไม่เคยมีความสุข ไม่เคยมีเงิน ชีวิตมีแต่เคราะห์กรรม ชีวิตมีแต่ความทุกข์นะคะ ต้องฟังนะ ไปหาบทสวดจักรพรรดิมาสวดกันนะคะ จะสวดวันพระหรือจะสวดวันไหนก็ได้ บทสวดจักรพรรดิใน YouTube ก็มีนะ ในหนังสือสวดมนต์ก็มีนะ และจะมาเล่าให้ฟังว่าบทสวดจักรพรรดิเนี่ยมันมีผลกับเรายังไงนะ ครูบาอาจารย์พระท่านสอนมาต่อๆกันนะว่า บทสวดจักรพรรดิน่ะบางคนกลัวสวดแล้วจะมีผีมาวุ่นวายมาวนเวียนกับเรา ก็อยากจะบอกตรงนี้เลยนะว่าไม่ต้องกลัว บทสวดจักรพรรดิเป็นบทสวดที่ อ่าเป็นการส่งแสงให้วิญญาณนะคะ มันไม่น่ากลัวตรงไหนรู้ไหมอ่ะสมมติว่าเราอ่ะกำลังนั่งสวดบทจักรพรรดิอยู่ เสียงสวดมนต์จะทำให้วิญญาณที่เขาเดินอยู่ตามสามแพร่ง เดินอยู่ในที่มืดอ่ะวิญญาณที่บาปอ่ะคนทำบาปวิญญาณบาป เขาไม่เคยได้รับแสงสว่าง ไม่เคยได้รับแสงบุญใด ๆ เลยนะ เขาจะได้ยินเสียงสวดจักรพรรดิของเรา และเขาก็จะมาตามแสงนั้นๆแหละ บางคนกลัวอ้าวถ้ามันมาตามผีมันมาตามแสงมันก็มาวนเวียนรบกวนเราสิ ก็มันก็มีข้อดีตรงนี้ไง แสงแสงจากเสียงสวดจักรพรรดิที่เขาได้วิญญาณในที่มืดได้ยินนั้นน่ะ มันจะได้ยินเฉพาะวิญญาณที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา ที่เคยมีความผูกพันกับเราทั้งนั้นนะ เคยมีกรรมกับเรา เช่นเราเคยไปล่วงเกินเขาเมื่ออดีตชาติ เราเคยมีอะไรต่อมีอะไรต่อกันเมื่ออดีตชาติทำให้วิญญาณนั้นอาฆาตแค้นเรา คือเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ เขาจะได้ยินเสียงสวดจักรพรรดิของเรานะคะ และการเดินทางของเขามาตามแสงมาถึงเรานั้นก็เป็นเรื่องดี ดีตรงไหน ดีตรงที่เขามาได้ยินเสียงสวดเราแล้ว เขาจะอโหสิกรรมให้เรานะ จากที่เคยโกรธ เคยสาปแช่ง เคยเคือง เคยใดๆก็แล้วแต่กับเรา เมื่อได้ยินเสียงแล้วก็ได้แสงจากการบทสวดจักรพรรดิของเราแล้ว เขาจะอโหสิกรรมให้นะคะ อโหสิกรรมให้ยังไง อโหสิกรรมให้โดยผ่านครูบาอาจารย์ ผ่านพระเกจิที่ท่านปฏิบัติได้แล้วนะ ท่านจะสื่อกับวิญญาณให้รู้เองว่าเนี่ย บุคคลคนนี้เขาสวดจักรพรรดิแล้ว ท่านจะโกรธเคืองเขาไปทำไม ปลดปล่อยเขาจากความทุกข์ยาก ปลดปล่อยเขาจากความลำบาก แล้วคุณก็จะเหมือนได้แก้กรรมไปในตัวนะคะ คุณต้องแก้กรรมด้วยตัวเอง เพราะกรรมที่คุณทำเมื่ออดีตชาติอ่ะ กี่ร้อยกี่พันชาติมาแล้วเจ้ากรรมนายเวรของคุณก็มีไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะคะ เขาจะตามเล่นงานคุณนะ บางคนเจอเรื่องเงินติดขัดลำบาก บางคนเจอเรื่องงาน บางคนเจอเรื่องชีวิตคู่ แล้วบางคนก็เจอเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาจะเล่นงานเราทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นบทสวดจักรพรรดิเนี่ยจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะ ได้ยินเราชัดนะคะ จะเป็นแสงแห่งบุญนะคะ ที่วิญญาณที่เขาอาฆาตแค้นอ่ะ เขาจะตกหล่นอยู่ในนรกภูมินะ วิญญาณที่อาฆาตแค้นอ่ะ ไม่ปลงไม่อภัยจะตกหล่นและทำให้กระทบกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นไปหาบทสวดจักรพรรดิมาสวดกันนะคะ มันมีประโยชน์นะ เป็นการสวด ขอขมากรรมที่ดีที่สุดนะคะ มันเป็นผลดีกับเราอะหามาสวดบ่อยๆเรื่อยๆนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเจ้ากรรมของนายเวรของเรามีกี่คน วิญญาณกี่วิญญาณ กี่ภพกี่ชาติมาแล้วที่ล่วงเกินกันเนาะ เพราะฉะนั้นหาบทสวดจักรพรรดิมาสวดเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ จะทำให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ ลองดูกันได้นะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สาธุบุญกับทุกท่านที่เลื่อนมาเจอแล้วก็ฟังจนจบด้วยนะคะ